อ้าวตอนนี้คุณสองล้านก็ จะลงไปหาปลาแล้ว อ่า ลงไป ลงไป ที่บ่อธรรมชาติครับ ตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที แสงแดด แสงแดดจ้าเลย ยอดผักบุ้งเยอะเลยวันนี้ แผ่พันธุ์ ยอดตำลึงก็เยอะ ขยายพันธุ์ นี่ยอดตำลึง ยอดอ่อนๆเลย ที่ริมบ่อ ผักบุ้งก็ยอดที่สวย เอาบรรยากาศยามบ่าย มาฝากเพื่อนๆกัน มากับคุณสองล้าน นู่นยอดตำลึง อยู่กับมะนาวหาวมะนาวโหอ่า สองล้านนั่งชมวิวแล้ว อยู่ที่ป่าผักบุ้งหาวแล้ว เห็นรถมาวิ่งลัดเลย โอ้ยอดผักบุ้ง ไอ้ <laughs> ยอดตำลึง เยอะเลย นี่ มะนาวหาว มะม่วงหาวมะนาวโห จะพามันดูยอดตำลึง นู่น ยอดตำลึง โอ้ยอด ยอดงามจริงๆ หม่อนก็มีนะครับต้มใส่ไก่เนี่ยใบใหญ่ๆเลย โอ้ตำลึงทั้งนั้น ตำลึงลาดกระบังไม่ใช่ตำลึงชุมแพ นี่ ใบหม่อน ดูลม พัดใบหม่อน ไปต้มใส่ไก่ อร่อยอร่อยอร่อย ไก่อร่อย <laughs> โอ้ นี่มีลูกด้วยเนี่ย นี่นี่นี่ ตำลึง คุมหมด โอ้ลมแรงวันนี้ลมแรงมากเลย ลมหอบแดด ยอดผักบุ้งสุดยอดสุดยอด โอ้ เพียบเลยยอดผักบุ้ง ยอดแบบเนี้ยน่ากินนี่ ยอดที่มีใบอ่ะเนี่ย ใบแบบเนี้ยน่ากินน่าต้ม นี่อันนี้ยอด อววงามงาม พาเดินชมบรรยากาศ ที่ริมบ่อธรรมชาติดูผักบุ้ง ดูคลื่น รับลม สองล้าน ไข่ตุ๋นไม่เห็นไข่ตุ๋นไม่มา ถ้าเห็นรถวิ่งตามเลยไข่ตุ๋นน้องใหม่ อ่ามีกระเฉดด้วยนะครับ นะ เมื่อก่อนไม่มีนะครับกระเฉด นี่เอากระเฉดมาปล่อยแน่นอนเลยเนี่ย กระเฉด กระเฉดกระเฉดหรือกระฉูด นั่นแหละ กระเฉดกระเฉด หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกโอ้เยอะ หลายกอ โอ้ลม ลมดีมากเลย นี่อ้อยอ้อย ลาดกระบังก็มีไร่อ้อยนะครับเนี่ย นี่มีกอหนึ่ง สองล้านอยากโดดน้ำเปล่าดูคลื่นเมาคลื่นนะเมาคลื่นทะเลนะนู่นน่ะ คลื่นแรงด้วยเห็นไหม บรรยากาศดีมากเลยครับ ที่บ่อธรรมชาติเขตลาดกระบัง บ้านนอกกรุงเทพ เอาบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆกัน ได้ชม วิวที่สวย โน่นบนท้องฟ้า ตะวันอยู่สูงลิ่วเลย นั่งชมวิว ดูคลื่น บรรยากาศที่บ่อธรรมชาติครับ